I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.
เออ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะตอนนี้อยู่กับผมในเกมนี้อีกแล้วนะฮะ เออ เออ ลืมดูชื่อเกมก่อนเข้าเกมนะ โอเค โอ้ ไอตัวนี้อีกแล้ว โอเคครับมาแล้วก็ไป มึงอะไรเนี่ย ประตู เข้าได้ไหม ล็อกอีก แหม โอเคฮะ ค่อยๆเดินไป โอ้ ไม่อ่านด้วย ปะ ไปต่อ เสียงนี้เนอร์เลย เนี่ยมีประตูไหม อืม โอ้ย เสียงหลอนอีกแล้ว โอ้ย เจอประตู โอเค เอ้า ไม่บัก โอเคฮะ เอาบักอีกแล้ว มีกุญแจไหม โอ้ เช็ด มึงมายืนอยู่ตรงนี้ มองเฮียอะไร ไม่เคยเห็นคนเล่นเกมหรอฮะ เออ เฮียอีกทางหนึ่ง โอ้ ไปดีกว่า ขอไม่เสี่ยงกับมัน โอเคครับ สว่างแล้ว รีแบต รีแบต มึงอีกแล้วเหรอ โอ้ เพลงนี้ โอเคฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่งทักมา ขอก่อน ประตู ล็อกอยู่ กูบอกอย่าเพิ่งทักมา โอ้ เช็ด โอ้ย โอ้ เช็ด เออครับ อย่าเพิ่งทักมานะ แป๊บหนึ่งนะ อืม ล็อกอีกแล้ว โอเคฮะ ก็ใกล้ถึงข้างล่างแล้ว ก็ต้องหาประตูทางออกเนาะ โอเค ประตูอีกแล้ว โอเคฮะ ล็อก ล็อกปล่อยจัง โอ้ เต็มหน้าเลย แหม ไม่เปิดไฟนี่ดูแล้วเนี่ย หลบได้ไหม หลบได้ฮะ โอ้ย มดกัดคอ อืม ทางนี้มีอะไรไหม แหม ไม่มีฮะ ทางนี้ล่ะ มีประตูฮะ อืม เข้ามาแล้ว เออ อ้าว ผ่านเฉย เช็ด อืม ผ่านได้ไง เอิ่ม เรามาถูกประตูด้วยเหรอ เงี้ย เราไปต่อนะฮะ เอิ่ม แมปนี่มันเหมือนกันทุกด่านเลยเหรอวะ โอ้ เช็ด เช็ดป้อยจัง อ้าว ต้องหาโน้ตกับคอมนะฮะ โอเคนะ รู้สึกว่ามันจะมืดไปหน่อยนะด่านนี้ อืม ซ้ายหรือขวาดี โอเคฮะ ซ้ายฮะ ขวาไม่มีอะไร อุ้ย เสียงอะไร กลับก่อน จังหวะนี้ เอิ่ม เสียงอะไรครับ อืม ทางขวานี่มีอะไร มีประตูฮะ เอิ่ม อันตราย ได้ยินเสียงอันตราย เดี๋ยวๆขอพักแป๊บแป๊บ อ้าวเฮ้ย มีใครเดินมา โอ้โห มึง วิ่งฮะ วิ่งเลย มีอะไรไหม ตู้ ตู้ หลบไม่ได้ด้วย ไม่เหมือนเอารัด เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่ามา เวียปิดแป๊บ ต้องหาคอมกับโน้ตนะฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเดินมา มึงยังไม่มาใช่ไหม ยังนะยัง ตรงประตู อืม โอเคฮะ มันน่าจะไปแล้วมั้ง ไปยัง เว้ยครับ มันก็ไปแล้ว ขอพักแป๊บแป๊บ อยู่ใต้แสงไฟ โอ้ พาฮะ เดินเข้า ทำใจเดินเข้ามาเนี่ย โอ้ เสียงนี้อีกแล้ว เนี่ยทำไมมึงต้องเดินดังด้วย เฮ้ย ไม่ กูไม่อยากโดนมึงแดก กูไปแล้ว วิ่งฮะ ไอเสียงนี้ ขอพักแบตแป๊บ โอ้ มีเลือด รอยตีน เฮ้ย มี เดินเข้าไป โอ้ย ตกใจเลย โอ้ พี่ คิดจะเด้งก็เด้งลงมาเลยเหรอ นี่ นี่อะไร ถุงขยะถุงขยะ ไปเจอแล้วโน้ตบุ๊ก ได้โน้ตบุ๊กแล้วฮะ ได้โน้ตแล้ว เอ้าโน้ต ต้องอ่านด้วยเหรอ อืมกูไม่อ่านกูไป ไปแล้ว เหลืออะไร เหลืออะไรอีกเนี่ย ต้องรีบวิ่ง อืม ห้องนี้ เฮ้ยเข้าได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าได้เหรอ อ้าวบั๊ก เฮ้ย เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย กูบั๊กตกโลกเหรอวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งห้องบั๊ก โอ้เชิด เออก็ต้อง แป๊บหนึ่งนะขอตัดคลิปก่อนนะ โอเค หลังจากที่โอเคนะหลังจากที่เมื่อกี้นะแม่งเดินเข้าไปแล้วห้องเสือกบั๊กนะ โอเคฮะก็ห้องนั้นเราจะไม่เข้ามันอีกแล้ว ก็รีบๆไป โอเคฮะไอประตูเนี้ยกวนตีนเข้าอีกรอบดิเนี่ยไม่เอาแล้ว โอเค ค่อยๆเดินไปฮะ ตรงนี้มีประตูทางลง สว่างอยู่ เฮ้ย นั่นมันคอม นี่ป่าวะที่เราต้องใช้ มีรอยเลือด แล้วก็ไอ้คนนี้ เดินเหยียบไปเลยฮะ คอมรู้สึกว่าจะเจ๊งหมดเลย Windows X P ด้วย โอเคนะ ไม่มีอะไรเลย เข้ามาเพื่อ เฮ้ยทางนั้น มีรอยเลือดด้วย เลือดนองเจิงเลย ห้องล็อก โอ้ห้องล็อก เดี๋ยว มีอะไรตกใจเพราะว่าตรงบันได กูละจำได้เลยเฮ้ย ทำไมกูว้ามาตรงนี้ เดี๋ยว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  ทำไมว้ามาตรงนี้ วิ่งก่อน มีที่แอบไหม เดี๋ยวแอบห้องนี้ก่อน อันหนึ่งอันหนึ่ง มันวิ่งมาทางนี้ไงไอ้ตัวเมื่อกี้ โอเคนะตัวอะไรวะทำไมเราวาร์ปได้เมื่อกี้ อย่าเลี้ยวเข้ามานะ อย่าเลี้ยวเข้ามา มึงไปเลยอย่าเลี้ยวเข้ามา โอเคมันไปแล้ว ไปแล้วเราก็ไปดิ อยู่ไหมให้มันแท้เล็ดล่ะ เออ โอเคนะ เดี๋ยว จบนี่ก็ขอจบคลิปแล้วกันนะ โอเค เดินเข้าประตูนี้แล้วไงต่อ เดี๋ยววาร์ปมาอีกนะเว้ย เอ้า วาร์ปอีกแล้ว ห้ามเหยียบเลือดเปล่า เอ้า เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย เราต้องทำอะไรเปล่าวะ อ๋อรู้แล้วทำไม เรายังหากระดาษไม่เจอนะฮะ ไอ้กระดาษนั้นต้อง ใช้อะไรวะ กระดาษกระดาษ นี่ปะวะ อืม เฮ้ยนี่ไงกระดาษเจอแล้ว มันไม่ใช่เลยสักอัน โอ้ นี่ปะวะ หรือว่าเราต้องเอาโน้ตในห้องนั้น โอเคนะ ต้องใช่แน่ๆ อุ้ยมันเดินกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอแอบก่อน อย่าเลี้ยวมานะเฮ้ย ตรงไป มึงตรงไป เออนั่นแหละ ตรงไปเลย มึงไม่ต้องเดินมานะ โอเคฮะ เมื่อกี้นี่ โอ้ รู้สึกว่ามันจะมีตัวเดินวนไปวนมานะ กูจะเอากระดาษ ว่ามันอยู่ห้องอื่นวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่เห็นเรา โอเคฮะ เราควรจะเดินตามตูดมันไปหรือเปล่า รอมันเดินกลับมาก่อนนะ อืม โอเคนะต้องมีกระดาษ แล้วกระดาษมันอยู่ไหนอะ เจอโน้ตบุ๊กแล้วแต่ไม่เจอกระดาษ นี่ฮะ เราต้องหาโน้ตให้เจอนะ อันนี้ป่ะ มึงเดินกลับมายัง อืม ต้องรอมันเดินกลับมานะฮะ เอิม เดินไปเลยดีไหม เดินไปเลยดีกว่า ขี้เกียจรอมัน อู้ อย่ามาตบกู มึงไปเลย ตรงนี้น่าจะมี มึงมาอีกแล้วไอ้เสียงนี้ โอ้ โดนอีกแล้ว ตายเบย โอเคฮะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครชอบกดไลค์นะ ใช่กดซับนะ อย่ามีอะไรติเมนต์ได้นะ อยากติดตามมากกว่านี้ก็ Facebook Fanpage นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากคุยกับผมก็มี Facebook ส่วนตัวอยู่ใต้ description นะฮะ ก็ ขอบคุณครับที่มารับชมนะ เฮ้ย สัมผัสไม่ได้ เออ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะตอนนี้อยู่กับผมในเกมนี้อีกแล้วนะฮะ เออ เออ ดูชื่อเกมก่อนเข้าเกมนะ โอ้ ไอตัวนี้อีกแล้ว